ดวงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดราศีมังกร ราศีกุมภ์ ราศีมีน ราศีเมษ ราศีพฤษภ และราศี มิถุน อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ พิมพ์น้อมรับคำทำนาย และกดเสพ ราศีมังกร เรื่องงาน ท่านจะมีความสำเร็จ มีความยินดีในเรื่องงาน มีการยอมรับและพูดคุยเกี่ยวกับคุณภาพของงาน ซึ่งเตือนให้ ท่านสนใจที่จะไม่พึ่งพาเพียงแค่ตัวเอง ควรมองหาการสนับสนุนจากคนรอบข้าง เรื่องการเรียน ช่วงนี้นะครับ ท่านจะได้ศึกษาสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีการสังเกตว่า จะมีอะไร ทำให้ท่านตัดสินใจได้เคลื่อนที่ไปในทางการเรียนรู้ใหม่ๆ ได้เวลาที่จะศึกษาสำรวจการเรียนรู้ใหม่ๆ การเงิน ราศีมังกรในเดือนนี้การเงินดีมาก ท่านจะมีโอกาสได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด มีการสะสมทรัพย์สินเงินทอง มีความมั่งคั่งมากขึ้นกว่าเดิม สุขภาพ ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงสุขภาพ ที่ดีขึ้นนะครับ ความรู้สึกต่างๆนะครับ ก็จะดีขึ้นเป็นเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่ในการดูแลสุขภาพ ความรักสำหรับท่านที่เป็นโสดนะครับ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะ เจอรักครั้งใหม่นะครับ แล้วก็เป็น ได้เจอคนที่ชื่นชอบ แล้วก็ทำให้เรามีความสุข ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ต้องเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและวางแผนนะครับ เรียงลำดับความสำคัญต่างๆนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ในเดือนนี้ท่านจะรู้สึกยุ่งยากนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก ราศีกุม ท่านจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจและพร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อความสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้น อาจจะมีความท้าทายและมีความเสี่ยงเกิดขึ้นในด้านการงาน แต่ด้วยความเก่งด้วยความกล้าหาญพร้อมที่จะตะลุยในเรื่องปัญหาต่างๆ ท่านก็จะสำเร็จในเรื่องงานในที่สุด เรื่องการเรียนนะครับตรงนี้นะครับท่านเตรียมพร้อมและพร้อมที่จะเดินทางเข้าไปสู่การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับ มีโอกาสใหม่ๆที่ทำให้ทักษะท่านดีขึ้นนะครับ มีการกระตือรือร้นและมุ่งมั่นที่จะสำเร็จในการศึกษา ด้านการเงินนะครับ ต้องยอมรับว่าค่อนข้างวุ่นวายสับสนยุ่งเหยิงมากนะครับสำหรับชาว ราศีกุมนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นจากตัวท่านเองนะครับ ต้องกลับไปแก้ไขสถานการณ์และพยายามวางแผนให้รอบคอบให้รัดกุมมากกว่าเดิม ด้านสุขภาพนะครับ ก็จะมีความสำเร็จก้าวหน้าในการดูแลสุขภาพ ท่านเองจะมีนะครับการศึกษาความรู้ใหม่ๆที่จะดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ ความรักสำหรับคนโสดนะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของความรัก มีโอกาสที่จะเจอความสุขและความพึงพอใจในความสัมพันธ์ความรักครั้งใหม่ เป็นเวลาที่ดีที่จะเจอคนที่ถูกใจ ของคุณ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะครับได้สร้างสมดุลสร้างความเข้าใจมากขึ้น มีความสัมพันธ์ต่างๆดีขึ้นนะครับ เข้าใจอะไรต่างๆกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้รับฟัง ในความรัก ราศีมีน ในเรื่องของการงานนะครับ อาจจะมีความซับซ้อน แล้วก็ทำให้ท่านหงุดหงิดในเรื่องของการงาน บางครั้งงานจะค่อนข้างยุ่ง ค่อนข้างยาก แต่ว่าด้วยความรักในงาน งานก็จะสำเร็จนะครับ พร้อมที่จะก้าวหน้าต่อไป การเรียน ท่านเองก็จะวางแผนในการ พัฒนาการเรียนได้เติบโตไป ได้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพ และสามารถเพิ่มความรู้และความเข้าใจได้มากขึ้น เรื่องการเงินนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ท่านอาจจะต้องพึ่งพาใครบางคนนะครับ หรือว่าจะต้องรับความช่วยเหลือนะครับจากผู้อื่นในเรื่องการเงิน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในสถานการเงินที่ดีขึ้นโดยรับการช่วยเหลือจากผู้อื่น เรื่องสุขภาพนะครับก็บอกบอกว่าช่วงนี้สุขภาพท่านจะดีขึ้น มีความเข้าใจในการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับ อาจจะเจอยาดี อาจจะเจอหมอดี ทำให้สุขภาพท่านดีขึ้น มีพลังงานมากขึ้น ความรักนะครับสำหรับท่านที่เป็นโสดอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของความรัก ทำให้เกิดความสุขต่างๆนะครับ อาจจะเจอคนที่พิเศษนะครับที่รอคอยที่ท่านอยากจะเจอ ความรักของคนมีคู่นะครับในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่ลำบากใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ สิ่งที่ต้องการหรือสิ่งที่จำเป็น ท่านเองอาจจะต้อง เสียสละอะไรบางอย่าง เพื่อต่อสู้กับความยากลำบากในเรื่องของความรักนะครับ บางทีก็ต้องสละต้องยอมบ้างนะฮะ ราศีเมษเรื่องการงาน การงานช่วงนี้สะดวกสบายเลยครับ ชิลๆเลย ง่ายนะครับ งานง่ายสำหรับท่านเลยนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่คาดไม่ถึงนะครับ มานะครับ เพราะว่างานง่ายเพราะฉะนั้นท่านเองก็จะได้งานใหม่ๆเข้ามาเรื่อยสามารถจัดการงานได้ไม่ลำบาก เรื่องการเรียนนะครับ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังว่าจะมีสิ่งท้าทายหรือมีปัญหาเกิดขึ้น รู้สึกจะยากลำบากสักหน่อยหนึ่งโดยเฉพาะการสอบในครั้งนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามแล้วก็ทำงานให้หนักๆนะครับก็สามารถที่จะเอาชนะและเข้าใจในบทเรียนต่างๆได้นะครับ เรื่องการเงินนะครับต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับที่ค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องให้สูญเสียนะครับหรือใช้จ่ายเงินออกไปนะครับต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้ให้ดีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการเงิน เรื่องสุขภาพนะครับ ตรงนี้นะครับท่านอาจจะมีการประกาศนะครับให้โลกรับรู้ว่าท่านเองนะครับมีการดูแลสุขภาพที่เคร่งครัดหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลสุขภาพการกินอาหารต่างๆซึ่งเป็นผลดีกับท่านนะครับ ความรักนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยช่วงนี้ท่านจะมีโชคดีในเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ท่านเองนะครับก็จะมีความสำเร็จนะครับมีความสุขในด้านความรักแล้วก็จะเจอคนพิเศษเจอคนถูกใจนะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ช่วงนี้ในความรักก็ถือว่าลงตัวนะครับสามารถสร้างครอบครัวให้เติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าใจและสนับสนุนสมรรถภาพซึ่งกันและกันในเดือนนี้ ราศีพฤษภนะครับในช่วงนี้นะครับก็ท่านเองจะ ทำอะไรที่เสี่ยงๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการงานแล้วเกิดความไม่แน่นอนหลายๆอย่างในการทำงานอย่างไรก็ตามความเสี่ยงนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้งานของท่านเจริญเติบโตและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการจัดการในสถานการณ์ที่ซับซ้อนนะครับ การเรียนนะช่วงนี้บอกบอกว่าความสามารถในความจำหรือความรวดเร็วในการศึกษาหาความรู้นะครับเป็นช่วงที่แบบต้องตักตวงและความเข้าใจท่านเข้าใจอะไรต่างๆได้ง่ายนะครับการเงินนะครับช่วงนี้ท่านต้องพึ่งพาหลายๆท่านครับหรือว่ามีคนมาควบคุมการเงินแล้วก็ท่านมีต้องรับช่วยความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดเพื่อการจัดการทางการเงินที่ดีขึ้นนะครับ สุขภาพก็ถือว่าช่วงนี้ง่ายๆสบายๆในการควบคุมต่างๆนะครับสำหรับความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงดีนะครับในการความรักแล้วก็สามารถเติมพลังต่างๆให้ท่านดีขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับความรักช่วงนี้นะครับอาจจะคลุมเครืออาจจะมีเวลาให้กันน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้มีเวลาให้กันมากขึ้นคุยกันมากขึ้นนะครับเปิดใจกันมากขึ้น การงานสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานที่กระทันหันท่านต้องจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและซับซ้อน การเรียนนะครับช่วงนี้อาจจะมาถูกทางมาถูกทิศถูกทางเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้ก็ให้ใช้เวลาให้เพียงพอและสิ่งดีๆจะเข้ามานะครับเรื่องการเงินก็ถือว่าเข้าเป้าตามที่ท่านบรรลุเป้าหมายตั้งไว้นะครับสุขภาพนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนะครับในการดูแลสุขภาพให้ดีนะครับส่วนความรักนะครับคนโสดเนี่ยช่วงนี้ต้องยอมสถานการณ์บางอย่างยอมสละไปนะครับหรือว่าเจอความท้าทายที่เราต้องปรับตัวนะครับคนมีคู่อยู่แล้วอาจจะมีอะไรต่างๆให้เราตื่นเต้นนะครับให้เรา เต็มไปด้วยความอบอุ่นและอาจเจอความสุขและความพึงพอใจในความสำคัญสัมพันธ์ต่างๆนะครับโชคดีทุกท่านครับ